ไข่เจียว สามฟอง เจียวเสร็จกระทะร้อน เทลงไป ที่นี่ไม่กวาด โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม้กวาด เราไม่กวาด รอสักครู่ แล้วเราก็จะค่อยๆพลิก ให้งามก่อน ไฟ เอ่อ ค่อนข้างไม่แรง